สนับสนุนช่วงธุรกิจน่าลงทุนโดยนิตยสารตั้งตัว นิตยสารศูนย์รวมข้อมูลแฟรนไชส์และ เอส เอ็ม อี
คุณผู้ชมคะเวลาที่เราอยากจะดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องเน้นอะไรที่ใกล้ตัวสักนิดนึงค่ะ โดยเฉพาะไม่ว่าจะเรื่องของภูมิแพ้นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของรายได้เสริมค่ะแหมนะคะไอ้เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับเงินเงินทองทองก็ต้องน่าสนใจอยู่แล้วนะคะ ไหนล่ะคะ ธุรกิจที่สามารถดูแลเรื่องของสุขภาพได้ แล้วก็กำลังอินเทรนด์ด้วยเนี่ยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีการรับรองว่าได้ผลจริงด้วยเนี่ยนะคะ น่าสนใจอย่างมากเรามารู้จักแขกรับเชิญสองท่านของบุ๋มกันเลยนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณทิติกรทีตานนท์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัท ionlight จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายหลอดไฟ ion นะคะ และอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณจารุนนท์คุณจารุนันท์นะคะ เตชาทัศน์อัครวินค่ะ กรรมการผู้บริหารและผู้นำเข้าหลอดไฟเพื่อสุขภาพ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เรียนถามเลย
ครับผม
นะคะว่าหลอดไฟเพื่อสุขภาพคืออะไรคะ
ครับผมเอ่อเดี๋ยวให้เอ่อคุณจารุนันท์นะครับอธิบายในเอ่อลักษณะของที่มาของหลอดไฟตัวนี้ก่อนว่านำเข้ามาได้ยังไงนะครับ
ค่ะ อาเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะดิฉันก็ขอเล่าความเป็นมาของบริษัท United Digital Corporation นะคะ เนื่องจากว่าดิฉันได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วดิฉันก็ได้เจอหลอดไฟฟอกอากาศตัวนี้นะคะ
ค่ะ
แล้ว ดิฉันก็ได้ได้ทราบคุณสมบัตินะคะนอกจากว่าให้แสงสว่างแล้วเนี่ยยังสามารถฟอกอากาศได้ด้วยแล้วดิฉันก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับตัวนี้เป็นเวลาระยะหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วดิฉันก็พบว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งนอกจากจะให้แสงสว่างแล้วเนี่ยยัง ยังช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับผมเอ่อเนื่องจากบริษัทเรานะครับก็เล็งเห็นลักษณะของรายได้นะครับแล้วก็มองเห็นในรูปแบบต่างๆที่เป็นนวัตกรรมในเมืองไทยนะฮะแล้วก็เนื่องจากนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมใหม่มากนะครับจึงหนึ่งช่วยลดเอ่อการใช้ไฟฟ้าซ้ำซ้อนนะครับต้องเอ่อลดการใช้เครื่องกรองอากาศแอร์ปรับอากาศนะครับที่มีลักษณะของฟิลเตอร์อยู่นะครับและยังลดอาการที่เรียกว่าภูมิแพ้หรือว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัสเนี่ยหรือยับยั้งการเจริญเติบโตเนี่ยได้อย่างค่อนข้างดีมากนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดยไม่มีผลกระทบกับร่างกายเราก็เลยเล็งเห็นว่าน่าจะนำมาในเมืองไทยนะครับเพื่อมาจัดจำหน่ายนะครับในราคาที่ประชาชนสามารถซื้อได้ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ นะคะ
ครับผม
ก็สำหรับตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือต้องบอกไว้ก่อนสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถซื้อได้โดยตรง
ครับผม ครับผม แล้วก็มีลักษณะตอนนี้นะครับเเรากำลังจัดทำนะครับลักษณะของ Direct Sale นะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
โดยการขายตรงด้วยนะครับเรากำลังจัดทำรูปแบบเพื่อครบวงจร
อืม ค่ะ
เป็นลักษณะของบริษัทที่เกี่ยวกับ ion โดยตรงนะครับเพื่อเป็นลักษณะของสุขภาพนะครับโดยนำเรานำหลอดไฟตัวนี้เข้ามาก่อนอย่างแรกนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการทดลองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า มาดูสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมคะ เราต้องมาดูกันเลยว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไรอ่าเริ่มจุดกันเลยดีกว่านะคะ
<laughs> ครับผม
นี่คือสมมุติว่าที่บ้านคุณพ่อสูบบุหรี่
ครับ
นะคะ หรือมีใครก็ตามสูบบุหรี่นะคะ จะให้เห็นถึงความแตกต่างมีหลอดไฟสองดวงนะคะ ให้เห็นความแตกต่างระหว่างหลอดธรรมดากับ
ครับ อ่า
หลอดเพื่อสุขภาพอันนี้
ครับ คืออันนี้นะครับก็แทนด้วยบุหรี่นะครับ
ค่ะ
กลุ่มควันที่เกิดขึ้นจากกำยานนี่นะครับก็เหมือนกับแบคทีเรียหรือว่าไวรัสทั่วไปนะครับที่ล่องลอยอยู่ในอากาศนะครับซึ่งหลอดไฟอันนี้คือหลอดไฟปกติที่ใช้ในบ้านนะครับ
ค่ะ
อีกหลอดหนึ่งคือหลอดไฟ ionlight นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหลอดไฟสุขภาพนะครับช่วยสามารถปล่อยประจุ ion ลบนะครับซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายมนุษย์มากโดยไม่มีผลกระทบทั้งผิวหนังและระบบทางเดินหายใจนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเปิดไฟเนี่ยสองอันนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้คือมวลอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับ
หุยเห็น โอ้โห
ค่ะสังเกตนะคะ
ครับ
ชัดเลย
ว่าห้องนี้เนี่ยอากาศเนี่ยจะถูกหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าการปล่อยประจุลบออกมา
ครับ
ซึ่งจะไปจับในกลุ่มของกลุ่ม
อ๋อ
กลุ่มคาร์บอนโดยตรงนะครับ
ควัน
โอ้โหเห็นเห็นเลยอ่ะ
แล้วก็ กำยานเนี่ยสามารถจุดหรือมีควันเพิ่มขึ้นได้เนื่องจากออกซิเจนในห้องเนี่ยเกิดขึ้นแบบชัดเจน
ค่ะ โอ้อีกอันนี้ไหม้เร็วกว่ามากเลยนะคะ
ครับ เร็วกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวดูความใสนะครับความใสของห้องเนี่ยด้านล่างจะถูกเปิดขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เห็นไหมฮะ
โอ้โหอุ๊ยตายนะ
แล้วก็คาร์บอนทั้งหลายตกลง
ไม่ได้ ไม่ได้เล่นมายากลแต่อย่างใดค่ะ คุณผู้ชมขาของจริง
<laughs> ครับ ด้านล่างอ่า ด้านล่าง ด้านนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าความใสของห้องเกิดขึ้นแบบชัดเจน ใช้เวลาเพียง
ค่ะ
สามสิบ วินะครับ
ค่ะ
ประจุหนึ่งประจุหรือหลอดไฟหนึ่งหลอดเนี่ยสามารถปล่อย ion นะครับ negative ได้ สามร้อย พี พี เอ็ม ก็คือในเนื้อที่ สี่ ตารางเมตร
ค่ะ
ดังนั้นห้องใหญ่ๆเนี่ยใช้แค่สองหลอดเท่านั้นเอง
อ๋อ
ห้องก็จะมีอากาศที่สะอาดเห็นไหมครับ
ค่ะ ค่ะโอ้แตกต่าง
อันนี้กลุ่มควันหนาแน่นเลย
ห้องห้องนี้ก็จะไม่อยู่นิ่งเลยนะคะ
ก็จะมัวหมุนเออเขาก็เออ
นิ่งเลย มัวเลย
มัวมัวม้วนม้วนอยู่แถวนี้นะคะ
เราก็จะ เนี่ยครับ เราดูดเราดูดควันทุกวันหรือพวกกลุ่มเอ่อกลุ่มละอองควันเนี่ย
อืม ค่ะ
เข้าไปในปอดเราทุกวันนะครับ
มีสองสีให้เลือก
อ่า มีทั้ง Daylight และ Warm Light นะครับ
ค่ะมีให้เลือกเลยนะคะสำหรับผู้ที่อยากจะซื้อโดยตรงก็สามารถติดต่อมาที่บริษัทตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ได้
ครับ ได้ครับ
แต่ผู้ที่สนใจที่อยากจะทำธุรกิจก็
ครับ
สามารถโทรเข้ามาแล้วรับ
ได้
รับไปขายก็ได้เช่นเดียวกัน
รับไปขายก็ได้ครับ แล้วก็มีส่วนต่างของรายได้ค่อนข้างสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในคู่แข่งของเราเนี่ยก็มีพวกเครื่องกรองอากาศ
อือฮึ
ซึ่งจริงๆเครื่องกรองอากาศแพงๆเนี่ยก็มีลักษณะอย่างเดียวกันคือใช้
ค่ะ
negative ion นะครับในการทำลายหรือว่าในการฆ่าเชื้อ แต่ราคาของมันเนี่ยอาจจะอยู่ในหลักหมื่นขึ้นไปนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้อยู่ในหลักร้อยนะครับ
นะคะ หลักร้อยเท่านั้นเองอหลอดหนึ่งบอกราคาได้ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่
ครับผม ราคาตกอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับ ราคาจำหน่าย
คุ้มมากเลยนะคะถ้าเช่นนั้นนะคะอ่ะมาเชิญชวนกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับผู้ที่อยากจะมีรายได้แล้วก็สุขภาพดีค่ะ
ครับ ครับเนื่องจากหลอด ionlight นะครับเป็นหลอดที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับในประเทศไทยนะครับเเป็นตัวแทนนำเข้าแต่เพียงผู้เดียวนะครับได้ทำงานวิจัยแล้วและมีใบรับรองนะครับ Certificate จากมหาลัยต่างๆนะครับในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับของแบคทีเรียต่างๆจึงชวนชวนนะครับให้พี่ๆน้องๆนะครับช่วยมาอุดหนุนหลอด ionlight นะครับ เพราะว่าเป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพนะครับสามารถใช้ในครัวเรือนได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านอย่างมากเลยนะคะ คุณธิติกรทีตานนท์ค่ะ และคุณจารุนันท์เตชาทัศน์อัครวินนะคะ ที่วันนี้มาบอกถึงสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ และก็สร้างรายได้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการ Smart Franchise and SME ได้ใหม่นะคะ ทุกๆวันพุธ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ วันนี้บุ๋มปนัดดาขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ